ข้าวแห้งกิน
สวัสดีครับผมพบกับ
แต่เหมือนมวย
บ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผมกับทีมงาน ซอยตัวเอง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าครับผมอยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้อยู่ นาบ่าวพันธุ์เองครับผมแล้วก็
เดี๋ยวครับ
เบ้ย แนะนำตัวมาแล้วคือเซฟไซคนเดิมครับผม น่ารักจังเลยมื้อนี้พากันหาใส่เบ็ดครับผมใส่เบ็ด ป่า หาได้อยู่ได้กินเบื่อหมูเบื่อเนื้อแล้ว นี่ เล่นนั้น นักร้องใต้ดินครับผมแต่ว่ายังละห้องดอก บ่าวอาเพิ่น ใส่ขี้
ของไอดิน
จังล้างน้ำดีๆจบเจียครับผม ให้เสพใส่เพิ่นก้อยสู้กิน ในการนี่ผมเฮ็ด หมกหม้อนี่หมกหม้อปลาหน้าครับผม ปลา ถือเบ็ดล่ะแต่ว่า มันกำลังเขาจะ ปลาลูก
อยู่คือหมกนี่
อูนล่ะเขาเอิ้นหมกหม้อล่ะใส่ผักกระแยงครับผมนี่ ผักกระแยงงามๆเลยเดี๋ยวผมสิ โซฝีเท้าโอ้ฝีมือเองครับผม กับปูใหญ่ตัวนึงปูก็หายากได้ซุมื้อนี้บ่มากินฮอดเบ็ดเนาะ <laughs>
มีแต่ของปลาอย่างอยู่ พวกกระแตพวกนี้ เห็ดจังซี่
ครับผมสิเฮ็ดหมกหม้อครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หึ อิหยังอะ
ปลาคอปลาดุกเด้
บ่
เหลือสองตัวอยู่เด้
เฮ้ยผู้ใหญ่เฮ็ดกินรถ
แม่นเหรอ นี่หมกหม้อใส่ผักกระแยงครับผม ผักกระแยงงามๆ ตำมาใส่นี่บ่
อืม
เออได้การ นี่ครับเสียพอดีตำยอด บักทั่วใบบักทั่ว คือกันล่ะกับตำบักทั่ว อีหลี
นี่เลยเคยอยู่
โว้ย มันก็อันเดียวกันเลยล่ะ
ว่าก็อยู่แต่ว่าใบอย่างใบถามว่า
ใส่เบ็ดครับผมมื้อนี้ มันก็กินแต่ เนื้อกับหมูฮักแล้วเนาะ หากินปลาครับมื้อนี้กินจิโปมเนี่ย
อ่า
ปลาแดกปลาละ
พูดแล้วอยู่ข้างหมอ พริกเนี่ยมันตำแดกเนี่ย
โอ้เออปิดเนี่ย
มันหยาบไหม เออเดี๋ยว ก็หยาบเลยเนาะ
หยาบมันตากบ่แห้งมันสิน้ำหนักมันสินี่เขาเอิ้นหยังก็ย่านบ่ได้น้ำหนักนะ
เปียกมา เปียกเหลือ
เออให้มันแห้งคักมันสิน้ำหนักมันสิ
หนักบ่มี
นี่ครับ ไปเอาแล้ว ดิ้นไปเลย
ได้หรอบ่
บัว
ตัวขวดแล้วบักอ่ะ
บ่หันบ่เอาไปเบิดเลย
ตัวขี้ปม
นี่ไหม
นี่
เออไว้น่ะ
เอาใส่หม้อนี่ก็ได้
เพราะว่าตามไว้มันตัวที่ส่งเคียงเลย ห้อง อีนตัว
น้ำหน่อยๆ เป็นไงครับเป็น ในการบ่นี่ครับผักกระแยงงามๆหอมๆหมก ปูใหญ่พร้อมเอามันไตอยู่หั่นล่ะเรียกว่า ปลาคอน้อยปลาคอหน้าครับผม
อย่างเงี้ยคือเป็นบางมอง ไม่ที่หัวกันว่า
นี่ครับอีกเมนูหนึ่งก็คือให้บ่าวอาเพิ่นดูแล จิโปมครับผมให้เพิ่นขั่วให้มันสุกเขาจึงให้เซฟเพิ่นก้อยครับ
ไปดูด้วย ดูได้เนี่ย
ให้มัน ขั่วแบบสุกๆแล้วครับผม นี่ครับอีกเมนูหนึ่งเพิ่นตำยอดถั่วใบถั่วครับผม แต่เพิ่นตำยามไหนแซ่บอีหลีเด้ อยากให้มาซิมอยู่ครับผม แซ่บอีหลีเด้อ ครับ
นี่ตำทั่วกินตำทั่วตัวแบบนี้
ตำหูกินดูแล้ว
ต้องกินตำทั่ว
นี่หมกหม้อผมเมนูผมนำเสนอครับผม
เอาเงี้ยลงไว้ข้างขวดเลย ลงไว้ข้างขวดว่ะ
อันใด
เงี้ย
โอ้มันจะเปื่อยติ
บ่เดี๋ยวมัน กินมันจะ เช้าหอมต้องเอาลงบัตรปรุงไหม
โอ้มาบัดนี้ ใกล้จะสุกแล้วครับ แต่หอม หอม ผักกระแยงผักขะแยง
มุมเลย
เข้ามาแม่ เราชอบทางนี้ตรงกลางวงชอบมันสุดน้ำ
หนึ่งสอง ได้เลยล่ะพอแล้วล่ะ นี่ครับผมฝนกระตก <laughs> โอ้แต่เมนูมื้อนี้หลากหลายครับผม ก้อย นักร้องใต้ดินครับผม
เออ
หมก หม้อ ตำยอดต่อไปทั่วแกงเห็ดค้อนขาวอีกโอ้ ยังอีกฮะ
โอ้ หอม
หอมอยู่แต่ว่า
เออบ่เป็นหอม
ผักแยงอีกไหม
ฮ้อน
นี่ หอมมัน
ไป
เดือดเดือด ต้องบัง
เอาไหม นี่ก้อยนักร้องใต้ดินครับผม ฝีมือเซฟ ปึ๊บ ฝนก็ตก โอ้ บอกสิงโตไปล้างมือมันเข้ามาในหมู่เนี่ยนะ <laughs> ซ้อมคักซ้อมแนวบัด เอา
มันกันนะ
นะครับบ่าวอา จัดเลย แต่บอกอยู่ครับผมก้อยอันนี้ บทที่หนึ่งกับที่สองอยู่น้ำกันเลย ครับ
บอกพี่น้องตัว
พ่อผมบอก
ไม่ต้องไปไหว้มันดอก มันได้ไป นักร้อง มันบ่แซ่บ กินแล้วมันนี่ติดใจ
เขาเจ้าบางคนก็จะว่าก้อยยังไงอยู่นี่ก้อยดิบบ่แล้วขัวมันสุกแล้วเราก็ก้อยแบบนี้แหละครับ เราต้องเฮ็ดให้สุกเด้บ่แม่นว่าสิ กินดิบ โอ้ การ เฮ็ดกินหมกหม้อ แต่ผิดสูตรจักหน่อยครับผม คือเก่าน่ะหอม หอมผักกระแยง นี่ครับ ขออนุญาตยกแป๊บหนึ่ง จัก ตัวละ2 บาทได้ครับ
เผ็ดเลย
เหมือนเดิม
เฮ็ดน้ำเลย
ฝีมือเหมือนเดิม
เดี๋ยวนั้นมันด้วยกันไหม
สุดยอดเมนูอีกแล้วครับผม เมนู0 บาทได้มือ ชื่อเนื้อแต่เนื้อจวดนะครับผม
ลองเหมือนยังให้การไปเว้ย คือยังหลวมเผ็ด
ดี
ฝนตก
กินแล้วไปยังมัน เดี๋ยว
งานจบ
ว่ามันใจเงี้ย
ยกเปลือยเลย
บ่เปลี่ยนเลย กูขึ้นกี่หน่อยมันหลายอยู่ มันบ่งเห็นนั่น
สุดยอดเลย
บอกลูกน้องว่าให้มาผัดเบิ่งรถ
นี่ครับ หลบฝน ฝนก็ตก
โอ้ รุ่นนี้เหรอ
รุ่นนี้รุ่นจี่ไฟจ้ำ ข้าวฮ้อนจ้ำ นี่รุ่นนี้
อยู่ดีมีแฮงครับผม นอนหลับกันฝันดีกันทุกคนเด้อ นี่แหละครับ การหาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮา เมนู 0 บาทครับมื้อนี้ หากินได้ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม
ต้องเขาใส่
บรรยากาศดีมากๆ เลย
จ้ำไหม
สิงโตบ๊ายบายนะ สิงโตบ๊ายบาย
จี่นี่เราจี่
อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ
อยู่บ้านตาด